ว่าหาจุดยอดของพาราโบลาเนาะก็คือ ชื่อว่า y เท่ากับ x กำลังสองลบ สิบ x บวก สาม x ทีนี้เนี่ย จะต้องเล่าให้น้องฟังแบบนี้ว่า สมการพาราเนี่ยที่อยู่ในรูป y เนี่ย เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c คนนี้ จะเรียกว่าสมการพาราเพราะว่ามันมีอ่ามี x ยกกำลังสองเนาะมีมีตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งกำลังสอง อ่าอาจจะเป็น x กำลังสองอย่างเดียวก็ได้หรืออาจจะเป็น y กำลังสองอย่างเดียวก็ได้ก็คือเขาเรียกว่าสมการพารา เนี่ยให้น้องจำไว้แบบนี้ก็ได้สรุปว่า ถ้าน้องเจอสมการหน้าตา y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c คนนี้เขาเรียกว่าสมการพารา แล้วถ้าสมการคนนี้เนี่ยมันจะมีได้สองรูปแบบ ก็คือรูปแบบกราฟหงาย กับรูปแบบกราฟคว่ำ ตัวที่จะบอกน้องว่าเป็นกราฟหงายเนี่ย ก็คือค่า a a ที่อยู่หน้า x กำลังสองถ้า a เป็นบวก กราฟจะเป็นกราฟหงาย มันต้องมันต้องแยกสีป่ะวะแป๊บนึงนะถ้า a เป็นบวกเนี่ยกราฟจะเป็นกราฟหงาย แต่ถ้า a เป็นลบ a คือคนที่หน้า x กำลังสองจะเป็นกราฟคว่ำทันนะ ทีนี้เนี่ยถ้าพี่ดูกราฟหงายก่อนอ่าน้องเห็นจุดที่พี่กากบาทไหมจุดสีส้ม เขาจะเรียกคนนี้ว่าจุดยอด เขาจะเรียกคนนี้ว่าจุดยอด ในทางเดียวกันเนี่ยไอ้กราฟคว่ำเนี่ยจุดที่อยู่บนสุด ก็เรียกว่าจุดยอดส่วนกราฟหงายมันจะอยู่ต่ำสุดเนาะ ทีนี้ในจุดยอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกราฟหงายหรือกราฟคว่ำเนี่ยพี่ขอใช้พิกัดชื่อว่า x y ขอใช้พิกัดชื่อว่า x y ทั้งคู่ ทีนี้ในการหาค่า x กับค่า y ไม่ว่าจะเป็นกราฟหงายหรือกราฟคว่ำเนี่ย สูตรจะมีอยู่สูตรเดียวและสูตรเหมือนกัน สูตรเหมือนกัน ซึ่งสูตรในการหาค่า x เนี่ย สูตรมันจะเป็นลบ b ส่วนด้วย สอง เอ ซึ่ง b ก็คืออยู่ เอาเครื่องหมายไปด้วยนะเป็นสัมประสิทธิ์หน้า x a ก็เป็นสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง พอน้องแทนสูตร x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ เข้าไปโบ๊ะน้องก็จะได้จุดยอดแต่ได้มาเฉพาะค่า x ก็คือในจุดยอดเนี่ยน้องจะได้มาเฉพาะค่า x แต่คำว่าจุดมันต้องการ y ด้วยน้องก็ต้องเอา x ที่ได้เนี่ย มาแทนกับในสมการพาราของเรา หรือจะเรียกว่าสมการฟังก์ชันกำลังสองก็ได้เหมือนกัน เราจะได้ค่า y ออกมาอ่าถ้าพูดอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน ทีนี้โจทย์เนี่ย มันบอกว่าสมการของเราเนี่ยสมการพาราเนี่ย คนนี้เนาะ มันชื่อว่า y เนี่ยเท่ากับ x กำลังสองลบ สิบ x บวก สาม x ทีนี้ถ้าพี่เขียนแจกแจงเห็นไหมน้องสังเกตว่ามันคือหน้าตาเหมือนกัน ถ้าพี่เขียนแจกแจงสัมประสิทธิ์คือ a b c a คือหน้า x กำลังสองไม่มีเลขเขาเรียกว่าเลขหนึ่ง b คือสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือลบสิบ แล้ว c เนี่ยเป็นตัวเลขด้านหลังอย่างเดียวคือสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ทีนี้จากสูตรเนี่ย เอ้ย พี่จะต้องบอกลักษณะกราฟก่อนนะ กราฟของน้องอะ a มันเป็นบวก บวก ไอเป็นเลขหนึ่งก็คือบวกหนึ่ง กราฟจะเป็นกราฟหงาย ทีนี้พอเป็นกราฟหงายแล้วเขาอยากได้จุดยอด ก็อยู่เป็นจุดต่ำสุดใช่ไหมในกราฟหงาย พิกัดมันก็จะเป็นชื่อ x กับชื่อ y ถ้าอยากได้ x สูตรมีสูตรเดียวคือลบ b ส่วน สอง เอ b ของน้องเป็นลบสิบ มันจะได้ลบแล้วก็ลบสิบ อย่างนี้ทันเนาะ หารด้วย สอง เอ a คือเลขหนึ่ง มันจะได้ลบลบสิบก็เป็นบวกสิบ มันจะได้สิบหารด้วยสองก็คือเลขห้า เพราะฉะนั้นค่า x ที่จุดยอดของน้องเนี่ยมันจะได้เลขห้า เสร็จแล้วพอน้องได้ x เป็นเลขห้าเนี่ย สูตรค่า y พี่ไม่ได้จำ อยากได้ y ใช่ไหม ก็เอา x ที่ได้เนี่ยไปแทนในสมการ ไปแทนในสมการ โบ๊ะเข้าไปน้องก็จะได้ y ออกมา เพราะฉะนั้นค่า y ของน้องที่จุดยอด x มันจะเป็นเลขห้านะ มันจะได้ห้ากำลังสองลบสิบคูณกับห้าแล้วบวกสามสิบเอ็ด เลขห้าที่ว่านี้ก็คือเจ้า x น้องก็จะได้คำตอบออกมา อ่า ขอขอยัดโยงมาอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้น y จะเท่ากับห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า ลบสิบคูณห้าได้ลบห้าสิบ แล้วก็บวกสามสิบเอ็ด ซึ่งคู่แรกอ่ะ มันจะได้อ่าลบยี่สิบห้า แล้วไปบวกสามสิบเอ็ด มันจะได้บวกหก เพราะฉะนั้น y ของน้องเนี่ย ขอลบตรงนี้นะ ค่า y ของน้องอ่ะ มันจะได้เลขหก คนนี้คือค่า y ที่จุดยอด เพราะว่าเราเอา x ที่จุดยอดไปแทน y ที่ได้ก็ต้องได้ y ที่จุดยอดด้วย มันก็เลยตอบจุดยอดเป็นห้า หก นั่นเอง อันนี้